ดีค่ะ ย่าคั่วข้าวคั่วค่ะ คั่วข้าวคั่วไว้ใส่ลาบใส่ก้อยกินเนาะ ใส่กระปุกไว้เลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ต้องให้เหลืองกว่านี้ มันถึงจะหอม ให้เหลืองกว่านี้ นี่ยังไม่เหลืองแท้ เหลืองมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยก่อน มันหอมหอม คั่วไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าเราคั่วไฟอ่อนๆ เขาจะเหลืองไปถึงข้างในเลยค่ะ ถ้าไฟแรงแล้วก็ข้างนอกดำแล้ว ข้างนอกเหลืองข้างในขาวแง้ <laughs> เราก็ต้องคั่วไฟอ่อนๆค่ะ ไฟให้อ่อนสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหลืองเลย เหลืองๆแบบนี้เนี่ย เราปั่นแล้วมันก็จะเหลืองไปเสมอกันเลยค่ะ แล้วเราก็ไว้อย่างนี้ก่อน ให้มันเย็นก่อน พอมันเย็นแล้วเราก็ปั่น ใส่เครื่องปั่น